ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ทั้งผู้ที่อยู่ไกลและผู้ที่อยู่ใกล้ทุกๆคน ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในวันนี้เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมฟังธรรม จากองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมะแก่พวกเราทั้งหลาย จากหัวข้อธรรม ที่ได้มาจากการดูประวัติของพระพุทธเจ้า ซึ่งพระองค์ท่านประทานข้อธรรมมา ด้วยพลังพุทธบารมีของพระองค์ท่าน ดังนี้ว่า ดอกไม้ แม้ว่าจะสวยงาม แต่ก็ต้องเสื่อมไปตามกาลเวลา ความสุขความทุกข์ใดบนโลกนี้ ก็เป็นเช่นนั้น เมื่อมีแต่ เสื่อมไปเสื่อมมา เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น แล้วเรา จะวิ่งตามเขาไปทำไม ให้เป็นทุกข์เปล่าๆ จงหยุดเถิด หยุดตามก็หยุดทุกข์ ลูกทั้งหลายเอ๋ย สรรพสิ่งใดบนโลกนี้ แม้จะสวยงาม ไม่ว่าจะเป็น ร่างกายของเรา ที่หลงยึดคิดว่าสวยงาม ไม่ว่าจะเป็น รถเป็นบ้าน จะเป็นป่าไม้จะเป็นภูเขาลำธาร จะเป็นสิ่งใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่ จะมีการเสื่อมไปตามกาลเวลา เมื่อมีสิ่งเก่าเสื่อมไป ก็มีสิ่งใหม่ ขึ้นมา คนเราก็เช่นเดียวกัน ความสวยงามเสื่อมไป ความสวยงามเกิดใหม่ ในภพหน้าชาติหน้า เวียนตายเวียนเกิด เสื่อมไปเสื่อมมา ดับไปดับมา อยู่อย่างนั้น บางครั้งความรวยเข้ามา ความจนก็หายไป บางครั้ง ความจนก็เข้ามา ความรวยก็หายไป เงินที่เราเคยมีอยู่เยอะแยะมากมาย หายไปในพริบตา หรือจากที่เรานั้น ไม่มีเงินเลยสักบาทหนึ่ง ก็กลับได้มีเหตุ มีปัจจัย ได้มีทรัพย์สินเข้าของเงินทองขึ้นมา เยอะแยะมากมายในพริบตา ลูกทั้งหลายเอ๋ย สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ มันก็เป็นธรรมดาของมันอย่างนั้น มันก็เสื่อมไปเสื่อมมา อยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่เรานั้น คอยเป็นทุกข์อยู่ เพราะว่าเรา ยังไม่ยอมรับความเป็นจริงข้อนี้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายมีตั้งขึ้นอยู่และดับไปเป็นธรรมดา เขามาเดี๋ยวเขาก็ไป เรามาเดี๋ยวเราก็ไป ไม่ยอมยกจิต ออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เราจึงยังคงต้องวิ่งตามมัน พอมันไม่มี เราก็ตามไป ทุกข์เพราะว่ามันไม่มี พอมันมีขึ้นมา เราก็ตามมันไป สุขเพราะว่ามันมีขึ้นมา แต่ลูกทั้งหลายเอ๋ย แม้แต่ แม่น้ำใหญ่ นั้นก็ยังมีการลดลงไป มีการเพิ่มขึ้นมา ของระดับน้ำ บางฤดูบางช่วง มันก็แห้งไปแล้งไป บางฤดูบางช่วง มันก็ล้นขึ้นมา จนไปท่วมบ้านท่วมเมืองไปหมด แท้ที่จริงแล้ว ชีวิตของมนุษย์เราทุกๆคน ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ มันก็เป็นเช่นนั้นเช่นเดียวกัน มันอยากจะดีขึ้นมา มันก็ดีขึ้นมา มันมีเหตุที่จะร้ายลงไป มันก็ร้ายลงไป ขึ้นลงอยู่อย่างนั้น ขึ้นมาตั้งอยู่ดับไปอยู่อย่างนั้น เดี๋ยวก็รวย เดี๋ยวก็จน เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ เป็นเช่นนั้น ไม่มีสิ่งใด เที่ยงแท้และแน่นอนเลย ทั้งความสุข ทั้งความทุกข์ ความรวย ความจน ความแก่ ความหนุ่ม ที่จะเป็น ในสิ่งใด ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีความเที่ยงแท้และแน่นอน ความสุขความทุกข์ใดบนโลกนี้ จะเสื่อมไป เป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้น สิ่งที่เรา ยังคง เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่ เพราะตัวของเราเองต่างหากแหละลูก ลูกจงหยุดตามเขาเสียเถิด เมื่อลูกหยุดตามเขา ลูกก็จะหยุดทุกข์ในทันที ลูกทั้งหลาย บุคคล ที่ทำตามคำสอนดังนี้ เขาได้หยุดทุกข์ไปแล้ว ลูกจงหยุดตนเอง อย่าไปวิ่งตามเขาเลยลูก มันตามไม่ทันหรอก เพราะเขาดำดงไป วิ่งไป วนไป อยู่ตลอดเวลา ลูกจงหยุดเถิด แล้วลูกจะหยุดทุกข์เอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย บุคคลมากมาย ดวงจิตมากมาย ที่เขาเชื่อในคำสอนเหล่านี้ แล้วเขาก็หยุดทุกข์ ลูกจงฝึกฝนตนเอง จากการหยุดทุกข์ ตั้งแต่ หยุดคิด หยุดวิ่งตาม หยุดว้าวุ่น หยุดตามสิ่งเหล่านั้น ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ และค่อยๆขยับไป ให้มากขึ้นมากขึ้น จน ลูกนั้นหยุด ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ได้ด้วยตัวของลูกเอง แล้วลูกก็จะหยุดทุกข์เอง ลูกทั้งหลาย การที่เรานั้นจะไปหยุดสิ่งทั้งหลายให้อยู่กับเรานั้นเป็นเรื่องยาก แต่การที่เราหยุดตนเอง ไม่วิ่งตามเขานั้นเป็นเรื่องง่ายกว่า ลูกจงหยุดตนเองเถิด อย่ามัวแต่ ไปร้องไห้ เสียใจเป็นทุกข์ เร่าร้อน เพราะตนนั้นปรารถนาที่จะหยุดเขาเหล่านั้น สิ่งเหล่านั้นเลย ไม่มีใครหรอกลูก ที่จะฝืนชะตาฟ้าได้ ไม่มีใครหรอกลูก ที่จะฝืนกฎแห่งกรรมได้ ไม่มีใครหรอกลูก ที่จะหนีมันพ้น นอกจากผู้ที่ทำตนให้หยุด หยุดวิ่งตามมัน เมื่อลูกนั้นฝึกฝนตนเอง ให้หยุดวิ่งตามมันได้แล้ว ลูกก็จะชนะมัน โดยการแยกจิตของลูกไปอยู่ในอีกที่หนึ่ง ที่ที่ไม่ได้อยู่กับมันแล้ว คือวัฏสงสารนี้ การเวียนวนนี้ ลูกก็จะหลุดไปอยู่ ในพระนิพพาน ที่ที่พ้นทุกข์แล้วอย่างแท้จริง ไม่ต้องกลับมาวนมาเวียนอยู่อีก ไม่ต้องกลับมาทุกข์อีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกจงหมั่น ประพฤติปฏิบัติ สร้างตัวสร้างตน ฝึกฝนตนให้หยุด ตั้งแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนเรื่องใหญ่ๆ และจนหยุดจิตของลูกได้ ไม่ให้วิ่งตามในทุกสิ่งทุกอย่างนั้น แล้วลูกก็จะหยุดทุกข์ในทันที ส่วนข้อธรรมข้อต่อไป ข้อธรรมข้อที่เจ็ด ทุกคนที่มีอยู่ ทุกอย่างที่มีอยู่ สุดท้ายก็หายไป มีแต่ความว่างเปล่า จงพิจารณาให้เห็นความว่างเปล่าของมันเถิด คือทุกคนจะต้องตายไป ทุกอย่างจะต้องเสื่อมหายไป ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสิ่งของสมบัติทั้งหลาย เมื่อพิจารณาเห็นเช่นนี้แล้ว ย่อมไม่หลงในมัน ไม่ยึดติดในมัน เมื่อไม่ยึดติด ไม่หลง ย่อมไม่เป็นทุกข์ เร่าร้อน สร้างกรรมชั่ว เพื่อได้มันมาครอบครองอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ จะเป็นชื่อเสียง ลาภยศ สมบัติ เข้าของ บ้านเมือง ประเทศชาติ จะเป็นสิ่งใดก็ตาม สิ่งทั้งหลายนั้นจะดับไป เสื่อมไป หายไป ลูกจงฝึกฝนตน ให้พิจารณา ให้เห็นเหตุทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยตัวของลูก และเห็นตามความเป็นจริงเถิด เมื่อลูกนั้นเห็นแล้วว่า สิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะเสื่อมไปเป็นธรรมดา สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ เขานั้นจะไม่มีตั้งอยู่ตลอดไป รวมถึงตัวของเราด้วย มันไม่หายไปจากเรา เราก็ต้องหายไปจากมัน เมื่อเราหายไปจากมันแล้ว มันก็ต้องหายไปจากโลกอีก ทุกอย่างไม่มีสิ่งใดเลย ที่จะอยู่ตลอดไป เมื่อลูกนั้นพิจารณาเห็นเช่นนี้แล้ว ย่อมไม่หลงอยู่ในมันอีก หลงอยู่ในลาภยศสมบัติ เข้าของทรัพย์สินต่างๆทั้งหลาย หลงอยู่ในชื่อเสียงสิ่งที่ตนนั้นมีและเป็นอยู่ เมื่อลูกไม่หลงอยู่ในสิ่งใดแล้ว ลูกก็จะไม่เป็นทุกข์ ไม่ทุกข์ เพราะไม่ต้องไปขวนขวายดิ้นรนเพื่อให้ได้มันมา การขวนขวายดิ้นรนจนเกินกำลังนั้นก็เป็นทุกข์ การที่เราขวนขวายแล้วไม่ได้ดังที่เราปรารถนานั้นก็เป็นทุกข์ การที่ได้มาแล้วต้องเสื่อมไปก็เป็นทุกข์ การที่ได้มาแล้วต้องรักษาเอาไว้ก็เป็นทุกข์ เพราะท้ายที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างก็จะหายไปอยู่ดี เมื่อลูกไม่มีความหลง ย่อมไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์เพราะไม่เร่าร้อน ดิ้นรนสร้างกรรมเพื่อให้ได้มันมา ทีนี้เมื่อลูกไม่สร้างกรรมชั่ว ไม่ขวนขวายดิ้นรน เพื่อให้ได้มันมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีใด ลูกก็จะอยู่ในกรอบของความดี อยู่ในกรอบของศีลธรรม ไม่สร้างกรรมชั่วเพิ่มขึ้นอีก เพื่อให้ได้มันมาครอบครอง ดวงจิตหนึ่งหนึ่ง บุคคลคนหนึ่ง เมื่อไม่สร้างกรรมชั่วแล้ว ย่อมไม่ได้พบกับความทุกข์อีก การทำแต่ความดีนั้น แม้เราจะทำเล็กทำน้อย แต่หากว่าเราสั่งสมทำไป โดยละเว้นจากการทำชั่วทั้งหลายทั้งปวง โดยหยุดลุ่มหลงยึดติดหลงไหล อยู่ในสิ่งต่างๆทั้งหลายนั้นแล้ว ย่อมนำพาเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ลูกจงหมั่นประพฤติปฏิบัติ กระทำตนให้แจ้งในสรรพสิ่ง อย่ามัวแต่หลงไหลกับมันเลยลูกเอ๋ย สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ลูกมัวแต่หลงไหล ยึดติดอยู่กับมัน สร้างกรรมต่างๆ เพื่อให้ได้มันมา สร้างความเบียดเบียน เดือดร้อน เป็นทุกข์เร่าร้อน เพื่อให้ได้มันมาครอบครอง ท้ายที่สุดแล้ว ก็ไม่เห็นจะได้ครอบครองเลยลูกเอ๋ย แม้ตัวเราเอง เราก็ยังไม่สามารถที่จะครอบครองได้ ทั้งลาภยศสมบัติ เข้าของเงินทอง สิ่งของทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เป็นของนอกจิต รวมถึงกายของเราด้วย มีแต่จิตเท่านั้นที่เป็นของเรา ส่วนอื่นนั้นล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่หลอกล่อตาล่อใจ แม้กายสังขารนั้น ลูกทั้งหลายจงแยกจิตออกจากสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เถิด ว่าแท้ที่จริง เรานั้นโดนสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ครอบงำ โดนมันหลอกให้ลุ่มหลงอยู่กับกาย เมื่อหลงอยู่กับกาย จึงหลงยึดติดอยู่กับสิ่งทั้งหลายที่เป็นองค์ประกอบในกายนั้น จงดับเถิด ดับโดยการแยกจิตออกจากกาย จิตก็คือจิต กายก็คือกาย เมื่อกายดับจิตต้องไป แล้วจิตจะไปไหน เมื่อเรายึดติดในกายนี้ และกระทำความชั่ว เพื่อให้ได้สิ่งต่างๆทั้งหลายมา เพื่อกายนี้ เมื่อกายนี้ดับ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นก็ดับไปตามกาย สิ่งที่เราได้ไป คือกรรมชั่วที่จิตของเราต้องนำไป เพื่อชดใช้ในตอนต่อไป ลูกทั้งหลาย หยุดความทุกข์ หยุดการสร้างกรรม ด้วยการหยุดหลงไหล เพื่อเรานั้นจะได้พ้นจากทุกข์เถิด เมื่อเราแบ่งแยก ทำตนให้เห็นชัดในสรรพสิ่งแล้ว จิตย่อมแยกออกจากกาย เมื่อจิตแยกออกจากกาย จิตย่อมเป็นอิสระ จิตนั้นย่อมพ้นจากการถูกครอบงำของกายของสรรพสิ่ง จิตนั้นย่อมเบิกบาน สว่างแจ้ง เป็นสุขตลอดไป จงประพฤติปฏิบัติ กระทำเช่นนี้อย่างนี้ ให้ลูกนั้นได้เห็นแจ้ง ตามธรรมคำสอนนี้เถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย สาธุ